สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวกันชนหน้าออฟโรดครับ จะมีตัวนี้จะมีเอครอบไฟหน้า ดำด้าน แล้วก็กันชน นะฮะ ขอบคุณนะสำหรับลูกค้าสนิทครับมามามาใช้บริการครับขอบคุณมากครับเนี่ยครับ ก็ดูงานติดตั้งก่อนครับงานติดตั้ง งานติดตั้งตรงมุมได้เลยครับ ทุกซอกทุกมุมครับเท่าเท่าเสมอกันครับ ว่าไฟด้านหน้า แล้วก็กระจังหน้านะครับ ดูงานครับ สวยครับรุ่นนี้ ราคาไม่แพงครับอ่าราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆครับ หนาอย่างดีใช้งานได้จริง พร้อมกับพร้อมกับเอที่เหยียบ ชุดนี้พันกว่าบาทครับ เป็นเป็นอุปกรณ์เสริม มาซูมใกล้ๆหน่อย อ่า จะเหยียบขึ้นเวลาเหยียบขึ้นครับผู้หญิงเหยียบขึ้นได้ แล้วก็จะมีไฟส่องใต้ ข้างหลังก็จะแถมพวกหูหูลากให้ครับ หนึ่งคู่ซ้ายขวา แต่ถ้าตรงนี้ถ้าจะเอาไปลากสำหรับลากจูง ได้หนักๆก็ใช้หูหูลากครับ มีสองสามแบบใส่ได้กันหมดในในท้องตลาดใส่ได้นะครับ ดูน็อตนี่ ใส่ได้หมดเลย โอเคนะครับขอบคุณครับผม